คุณโอ๊ตคะ
เฮ้ย
คุณนิ่มพยายามทำร้ายคุณเน่ค่ะ
พอแล้วดาวฉันรู้จักนิ่มดีหน้าที่ของเธอคือการดูแลบ้านดูแลภรรยาแล้วก็พี่สาวของฉันไม่ใช่มาใส่ร้ายภรรยาฉันกลับไปทำงานของตัวเองให้เรียบร้อย
แต่ดาวมีหลักฐานนะคะ
อีดาว อีบ้าแหกปากอะไรของแกวะเนี่ยยาขวดที่สองของฉันหกหมดแล้วอะไงดีวะยืนทำหอกเลยล่ะหาผ้ามาเช็ดสิ
คุณโอ๊ตคะหายหาย
หายจะเสียงดังทำไมเนี่ย
คุณเอหายตัวไปค่ะคุณนิ่มก็หายไปด้วยรถคุณนิ่มก็ไม่อยู่นะคะดาวว่าคุณนิ่มต้องลักพาตัวคุณเอไปแน่เลยค่ะ
อยู่แบบเนี้ยมันทรมานนะคะพี่เอให้หนูช่วยพี่อะไปสบายเถอะนะฉันไม่อยากให้อนาคตของฉันต้องมาจมปลักอยู่กับคนอย่างแก จะเป็นประสาทอยู่แล้วทุกวันเนี้ยเห็นรู้ไหมว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ก็ต้องเสียไปทั้งหมดก็เพราะว่าคนไร้ประโยชน์แบบแกไงฉันกับโอ๊ตเนี่ยจะยอมเสียเงินก้อนใหญ่ก้อนสุดท้ายในงานศพของแกไง
หยุดนะคะคุณนิ่มคุณนิ่มไปทำอะไรคะเนี่ย
อีดาว ฉันก็พาพี่เอมาชมวิวจุดสูงๆอ่ะ เพื่อจะได้เดินได้
แต่นี่แดดมันแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณเน่ก็ไม่สบายอีกหรอกค่ะงั้นดาวพาคุณเน่กลับดีกว่า มาค่ะดาวทำเองโอ๊ย มาค่ะคุณเน่
ใส่หนักน้ำมึง
พี่เอ เป็นไงบ้างครับ ดาวแล้วนิ่มอ่ะ
คุณนิ่มเกือบผลักคุณเน่ตกหน้าผาแล้วนะคะดีนะที่เราไปช่วยไว้ทันน่ะ ตอนเช้าคุณนิ่มก็เอายาพิษใส่ในข้าวกับน้ำให้คุณเอแต่โชคดีที่คุณเอไม่ได้กินเข้าไป ทีนี้คุณโอ๊ตจะเชื่อดาวได้หรือยังคะว่าคุณนิ่มเนี่ยร้ายแค่ไหน คุณโอ๊ตจะเข้าข้างเมียตัวเองอีกกี่รอบฮะ
ฉันไม่ได้โง่หรอกนะ แล้วแมปในมือถือฉันอีก พาพี่เอไปพักก่อนไป
หายไปไหนของมันวะ พี่เอ มึงทำกูเหนื่อยมาทั้งวันเลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะว่ากูจะถือว่ามันเป็นการออกกำลังกาย ในวันสุดท้าย ของพี่สามีที่กำลังจะจากไปในอีกไม่กี่วินาที สาม สอง หนึ่ง โอ๊ย เพราะมึงอีดาวเพราะมึง
หยุดประสาทแดกได้ละ นางสะใภ้ชั่ว งงละสิ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของฉันเนี่ย มันไม่ได้มาเพราะโชคช่วยหรอกนะ ที่ฉันยอมให้แกกดขี่ข่มเหงฉันเนี่ยก็เพื่อที่จะถอดเขาออกจากหัวน้องชายฉัน มองทำไมเดี๋ยวก็ถอดเขาเสียบซะนี่
ออกจากบ้านฉันได้ละ ฉันมันโง่เอง แล้วก็หูหนวกตาบอดที่เคยรักแล้วก็ไว้ใจคนแบบคุณ ต่อจากนี้นะอย่าให้ผมเห็นหน้าอีก
โอ๊ต โอ๊ตคะฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันแค่อยากจะกำจัดตัวปัญหาออกจากชีวิตคุณเองอะฉันไม่ไปนะโอ๊ตอย่าไล่ฉันไปฉันไม่ไปโอ๊ต
ฮัลโหลครับด็อกเตอร์ ผมมีหลักฐานจะให้ตรวจสอบหน่อยครับว่ามียาพิษหรือเปล่า ครับ แล้วผมจะแจ้งความรอ
เป็นไงล่ะพี่บอกแล้วใช่ไหม ว่านางผู้หญิงคนนั้นอ่ะ มันไม่ใช่คนดี เอาน่า ถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกัน
ขอบคุณพี่เอมากนะครับ แล้วขอบใจเธอด้วยนะน้องดาว ที่คอยเตือนฉัน จนฉันหายโง่แบบเนี้ย แต่ผมว่าบทเรียนครั้งเนี้ย พี่เอน่าจะเหนื่อยน่าดูนะ
อืมไอ้น้องเวรถ้าไม่ใช่เพราะแกนะฉันไม่ยอมหรอกนะบอกให้
ที่สรุปคุณเอไม่ได้พิการแล้วก็ไม่ได้เป็นใบ้ แล้วที่ผ่านมาทำไมเราไม่รู้เลยอะ หรือว่าตลอดเวลาเนี่ยเป็นการแสดงตลอดเลยเหรอ งง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตก